สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พวกเราก็มาพบกับคุณครูกันอีกเช่นเคย วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยอาชีพในฝันกันอยู่นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องหน้าที่ของอาชีพต่างๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายยามเช้ากันด้วยนะคะ เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ท่องกันด้วยนะคะ เป็นคำคล้องจองเกี่ยวกับอะไรนะ เดี๋ยวคุณครูจะท่องให้เด็กๆฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ คำคล้องจอง ฉันเป็นคุณครู สอนหนูอ่านเขียน ในรั้วโรงเรียน ที่ทำงานฉัน แม่พิมพ์ของชาติ มีจรรยาบรรณ บทบาทของฉัน คือการสร้างคน เดี๋ยวเด็กๆมาท่องตามคุณครูทีละวรรคกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ คำคล้องจอง ฉันเป็นคุณครู สอนหนูอ่านเขียน ในรั้วโรงเรียน ที่ทำงานฉัน แม่พิมพ์ของชาติ มีจรรยาบรรณ บทบาทของฉัน คือการสร้างคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าในคำคล้องจองกล่าวถึงหน้าที่ของอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ กล่าวถึงหน้าที่ของคุณครูนั่นเองนะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าแต่ละอาชีพทำหน้าที่อะไรกันบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คุณหมอก็จะรักษาคนไข้ใช่ไหมคะ วันนี้ครูก็มีภาพหน้าที่ของแต่ละอาชีพอีกหลายๆอาชีพมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันเลย อ้าว เด็กๆเห็นภาพนี้กันไหมคะ ภาพนี้คือภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือคุณครูกำลังสอนหนังสือให้กับเด็กๆนั่นเองนะคะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือคุณหมอกำลังรักษาคนไข้นั่นเองค่ะ และภาพนี้ล่ะคะ เด็กทราบไหมคะว่าเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้คือชาวนากำลังทำนานั่นเองนะคะ ปลูกข้าวให้เรากินใช่ไหมคะ อ้าว ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะเด็กๆ เด็กๆบางคนอาจจะรู้แล้ว เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะว่าหน้าที่ของอาชีพนี้คือชาวประมงนั่นเองนะคะ เขาจะใช้เรือไว้ออกหาปลานะคะ นำปลามาขายหรือมาไว้รับประทานเป็นอาหารนั่นเองนะคะ อ้าว และภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นภาพอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ตำรวจจับผู้ร้ายนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันสรุปหน้าที่ของอาชีพต่างๆกันสิคะว่ามีอาชีพอะไรบ้างที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดู เก่งมากๆเลยค่ะ ก็จะมี หน้าที่อาชีพครูสอนหนังสือ หน้าที่ของคุณหมอรักษาคนไข้ หน้าที่ของอาชีพชาวนาคือทำนานั่นเองนะคะ และอาชีพของชาวประมง หน้าที่ของตำรวจจับผู้ร้ายนั่นเองนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูส่งให้ในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ บ๊ายบาย